แปด เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับหลิวอี้เฟย นักแสดงสาวชาวจีนอเมริกัน ผู้โด่งดังจากบทบาทในภาพยนตร์และซีรีส์ระดับโลก หนึ่ง ชื่อจริงและชื่อเล่น หลิวอี้เฟย มีชื่อจริงว่าอันเฟิง แต่หลังจากพ่อแม่แยกทางกัน เธอเปลี่ยนชื่อเป็นหลิวซีเมจือ และใช้ชื่อเล่นว่าซีซี ส่วนชื่อภาษาอังกฤษของเธอคือคริสตัล สอง จุดเริ่มต้นในวงการบันเทิง เธอเริ่มเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ แปด ขวบ จากการชนะการประกวดนางแบบรุ่นจิ๋ว และเริ่มแสดงซีรีส์เรื่องแรก บ้านตระกูลจิน ก่อนโด่งดังจากบท หวังอีเยี่ยน ในแปดเทพอสูรมังกรฟ้า สาม ผลงานที่ทำให้เธอโด่งดัง มังกรหยกภาคสอง รับบทเซียวเหลงนึ่งที่ทำให้เธอเป็นที่จดจำ หนึ่งฟัดหนึ่งใหญ่ต่อใหญ่ หนังฮอลลีวูดร่วมกับเจ็ตลี และเฉินหลง มู่หลาน รับบทมู่หลานในเวอร์ชั่นคนแสดงของดิสนีย์ สี่ การศึกษาและความสามารถพิเศษ เธอจบจากปักกิ่งฟิล์มอะคาเดมี่และมีความสามารถพิเศษด้าน การเต้นบัลเล่ต์เล่นเปียโน และพูดได้สี่ภาษา คือจีน อังกฤษ ฝรั่งเศส และญี่ปุ่น ห้า ฉายาพี่นางฟ้า เธอได้ฉายานี้จากบทบาทหวังอีเอี้ยนในแปดเทพอสูรมังกรฟ้า ที่ผู้ชมเรียกเธอว่าพี่นางฟ้า หก ชีวิตส่วนตัว เธอเคยคบกับซงซึงฮอน พระเอกเกาหลี ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แต่เลิกกันในปี สองพันสิบเจ็ด เนื่องจากทั้งคู่ไม่มีเวลาให้กัน เจ็ด เป็นทาสแมวตัวจริง หลิวอี้เฟย รักแมวมาก เคยเลี้ยงแมวมากถึง สี่สิบ ตัว และช่วยเหลือแมวจรจัดร่วมกับองค์กรการกุศล แปด ความล้มเหลวและความสำเร็จ แม้เธอจะมีฉายา เจ้าแม่หนังเจ๊ง จากผลงานบางเรื่องที่ทำเงินไม่ดี แต่มู่หลานกวาดรายได้กว่า เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และยกระดับเธอสู่เวทีโลก หลิวอี้เฟย ยังคงเป็นหนึ่งในนักแสดงหญิงชาวจีนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการบันเทิง ทั้งจากความสามารถและความสวยที่เป็นเอกลักษณ์ ชอบบทบาทไหนของเธอบ้าง หรืออยากให้เธอแสดงเรื่องอะไรอีก คอมเมนต์บอกกันได้นะ